ก่อนอาราธนาพันเอกพันครูครับผม คุ้มแล้ว เกิดมาในภพภูมิเนี้ยได้เล่าอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าภาพรายเดือน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเปิดระฆัง วันนี้ ก็มีเจ้าภาพรายเดือนที่นำส่งแล้วก็คุณลอยอินทวงศ์บูชาพานในวาระของอาจารย์วศินอินทสระเข้ามานะครับวันนี้ถือว่าเป็นความกตัญญูตาของศิษยานุศิษย์นะ ก็เหมือนหลวงพ่อฤาษีบอกอะไม่ต้องเจอกัน แค่เอาคำสอนไปใช้เรียนรู้และศรัทธามั่นในอาจารย์ก็นับเป็นศิษย์ชั้นเอก อย่างนั้นแหละเหมือนกันนะ โหยกว่าจะมาถึงเวลานี้ได้โรมันไม่ได้ง่ายนะคุณนะมันไม่ได้ง่ายเลยนะ แต่ว่า นี่แหละ ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ข้าพเจ้าขอมีชีวิตที่สงบเย็นและเป็นประโยชน์เป็นชีวิตที่สว่างบรรเจิดและเกิดคุณค่าและข้าพเจ้าจะเกิดมาเพื่อทำสิ่งยากให้สำเร็จ จักทำสิ่งยากให้สำเร็จข้าพเจ้าจึงทำสิ่งยากได้สำเร็จครับท่านทั้งหลาย น้อมจิตโดยพร้อมเพรียงกันในบุญกุศลนะ เราจะตั้งจิตในการสวดมนต์เจริญภาวนา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กำเนิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้เติมเต็มชีวิตด้วยปัญญา และสร้างชีวิตให้มีค่าด้วยธรรม ด้วยอานุภาพแห่งการระลึกรู้ด้วยสติความกล้าหาญและการพัฒนาตน ให้ถึงผลที่สุด แห่งความเป็นเลิศแห่งมนุษย์คือการเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคล ขอรวมผลทั้งหมดทั้งปวงให้เกิดในกายวาจาจิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ คุณแห่งพระธรรมอันสว่างบรรเจิด และคุณแห่งพระสงฆ์อันสว่างไสวไม่มีประมาณ จงปรากฏเกิดในกายวาจาจิตวิญญาณของข้าพุทธเจ้า ให้ตัวข้าพเจ้านี้ให้จิตข้าพเจ้านี้เป็นดั่งภาชนะแก้วที่ใสสะอาด บริสุทธิ์รองรับด้วยกระแสบุญกุศล ที่บรรจุลงมา อย่างเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ในกายสังขารและจิตวิญญาณนี้ ข้าพเจ้าขอแสดงความนอบน้อมต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรัตนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระอุปัชฌาย์ในการบวชจิตข้าพเจ้า ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรัตนาพระธรรมเจ้าทุกพระธรรมขันธ์ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์นั้น โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ในการบวชจิตของข้าพเจ้า ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรัตนาพระอริยสังฆเจ้าทุกรูปทุกนาม โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ในการบวชจิตของข้าพเจ้า บัดนี้ดวงจิตของข้าพเจ้า เกิดเป็นมหาเนคขมะบารมี ได้รับการบวชด้วยมหาไตรสรณคมเป็นจิตที่สะอาดสว่างสงบไม่มีประมาณ ขอน้อมกายวาจาจิต ทั้งหมดทั้งปวงนี้สมาทานศีล ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่าการทำร้ายการเบียดเบียนชีวิตทั้งปวง อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการลักทรัพย์การลักขโมยการคดโกงทั้งปวง กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกามและการหมกมุ่นในกามทั้งปวง มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดหยาบพูดเท็จพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดพูดยุยงให้เขาแตกแยก พูดในสิ่งที่ไม่เป็นธรรมทั้งปวง สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการเสพสุราและยาเสพติดอันเป็นต้นทางแห่งความประมาททั้งปวง ข้าพเจ้าจึงทรงไว้ด้วยจิตอันไม่ประมาทนั้น เป็นมนุษย์ที่บริบูรณ์ด้วยทาน บริบูรณ์ด้วยศีล และเจริญจิตตภาวนาในการสวดมนต์ในครานี้ ขอน้อมจิตทั้งหลายนี้ บูชาซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้น นะโมพุทธายะ พระพุทธ <coughs> ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ด้วยพานเอกพานครูเบื้องหน้านี้ นิรมิตเป็นกำลังบุญกุศล กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ธูปทิพย์เทียนทิพย์พานบายสีทิพย์เครื่องบูชาทิพย์อันเป็นเลิศ ยกด้วยจิตสว่างบรรเจิดบูชาคุณแห่งพระพุทธเจ้า บูชาคุณแห่งพระธรรมเจ้า บูชาคุณแห่งพระสังฆเจ้า จงทุกประการนั้น ขอบุญใดอันเกิดแต่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาดีแล้ว ภายใต้พระบรมโพธิสมภาร ขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จงทุกประการนั้นด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม และขอบุญทั้งหลายนี้ จงนำส่งแก่บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ทุกภพทุกชาติ ทั้งหมดทั้งปวง น้อมนำส่งเป็นพิเศษ ถวายเป็นอาจาริยบูชา แด่ดวงจิตของอาจารย์วศินทร์ อินทสระ ผู้เปลี่ยนภพภูมิในวันนี้ ขอท่านอาจารย์จงได้อนุโมทนาบุญกับการนำเรื่องราวของธรรมะ อันท่านอาจารย์ได้ถอดรหัสไว้ดีแล้ว รวมถึงแรงบันดาลใจที่ท่านอาจารย์ได้ฝากไว้แก่ฆราวาสประกาศธรรมรุ่นต่อๆไป ขอน้อมนำคุณอันวิเศษแห่งอาจารย์ ปรากฏเกิดเป็นแรงบันดาลใจของปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเป็นชนรุ่นหลัง ให้ได้ประกอบในกุศลกิจกรรมทั้งหลาย อันสำเร็จตามรอยทางที่อาจารย์ได้นำทางไว้แล้วไซร้ หากแม้นอาจารย์จะรับรู้ด้วยจิตญาณวิธีใด ขอจงมีอนุโมทนาสาธุการ มาสู่ปวงข้าพเจ้า อันเป็นศิษยานุศิษย์และชนรุ่นหลังทุกประการด้วยเทอญ สาธุ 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 อิทังปุญญพลัง และด้วยบุญทั้งหลาย จงปรากฏเกิดแก่ เทวดาประจำตัว เทวดาประจำบ้าน เทวดาประจำกิจการ เทวดาประจำยานพาหนะ เทวดาที่รักษาข้าพเจ้า เทวดาที่อยู่ในระยะใกล้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่รายรอบกายสังขาร ณ เวลานี้ และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอนันตจักรวาลใน 31 ภพภูมิทั้งหมดทั้งสิ้น จะเป็นภูมิที่เสวยสุขอยู่ก็ดีเป็นภูมิที่เสวยทุกข์อยู่ก็ดีเป็นภูมิที่ลงมาสร้างบารมีอยู่ในมนุษยภูมิก็ดี จงได้มีส่วนในบุญบารมีข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาดีแล้วนี้ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาบังเกิดเป็นศีลสมาธิปัญญาและอานุภาพแห่งฆราวาสประกาศธรรม ในวันนี้เป็นวาระตอนที่ 1653 เป็นปีที่ 5 ของการสร้างบารมีด้วยสัจจะบารมี อย่างแท้จริง เราจะเป็นคนจริงในสายตาของใครๆหรือไม่ไม่สำคัญเท่ากับว่า เราเป็นคนจริงต่อสิ่งที่เราได้คิดจริงพูดจริงทำจริงด้วยตัวเราเอง จงปรากฏเกิดด้วยสัจจะบารมีพิสูจน์ให้โลกธาตุนี้ได้เห็นว่า เราเกิดมาด้วยสัจจะความจริงและจะกระทำสิ่งที่เป็นจริงให้ปรากฏเกิดด้วยความจริงด้วยความจริงใจ ขอพลานุภาพแห่งบุญกุศลทั้งหลายอันข้าพเจ้าบำเพ็ญมาดีแล้วไซ ประสิทธิรวมด้วยพลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอนันตจักรวาลอันมีพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าเป็นประธาน นำแผ่ไปในไตรโลกธาตุไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณไม่มีเงื่อนไข นำส่งไปสู่ภพภูมิทั้งหลาย ทั้งภพภูมิเบื้องสูงภพภูมิเบื้องกลางภพภูมิเบื้องล่างจงได้รับในกุศลสร้างที่ข้าพเจ้าน้อมแผ่ให้ไม่มีประมาณนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรัตนาพระฉัพพรรณรังสีพระรัศมี6ประการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ประสิทธิรวมลงด้วยกระแสบุญของข้าพเจ้า โปรดเมตตาแผ่ไปในไตรโลกธาตุไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณไม่มีเงื่อนไขให้ถึงทุกกายสังขารทุกดวงจิตทุกวิญญาณ ทุกภพทุกภูมิทั้งหมดทั้งปวงจงได้มีส่วนในกุศลนี้ท่านใดต้องทุกข์ จงกลับเป็นสุขด้วยบุญนี้ท่านใดเป็นสุข จนเป็นสุขยิ่งขึ้นด้วยบุญนี้ท่านใดปรารถนาจะอนุโมทนาสาธุการ จงมีส่วนในบุญนี้ทุกประการดั่งท่านได้กระทำด้วยตัวท่านเองอิทังปุญญาพลังพุทธังอนันตังธัมมังจักวารังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุเมตตาคุณังอรหังเมตตา เมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาโอมสีสีพรหมรังสีนามเตโอมสีสีพรหมรังสีนามเตโอมสีสีพรหมรังสีนามเต พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิด้วยรัศมีบุญกุศล อันข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำไว้ดีแล้วจงปรากฏเกิดเป็นกายมนุษย์พิเศษ เป็นกายที่เหมือนกับข้าพเจ้าเป็นกายที่ขาวที่ใส บ่งบอกถึงความเป็นข้าพเจ้าในภพภูมินี้เป็นกายมนุษย์พิเศษของข้าพเจ้า จงปรากฏเกิดในทุกเหตุแห่งการสร้างบุญกุศลที่ใดที่มีการสร้างบุญกุศลจะเป็นพุทธคยาก็ดี เป็นลุมพินีวันก็ดี เป็นสารนาถธรรมเมฆสถูปก็ดีเป็นกุสินาราก็ดี เป็นวัดวาอารามเป็นพุทธเจดีย์พุทธสถานสถานปฏิบัติธรรมที่สวดมนต์ที่ชุมนุมในการสร้างธรรมที่ไหนก็ดี ขอกายมนุษย์พิเศษข้าพเจ้าจงปรากฏเกิดเป็นกายอนุโมทนาเป็นมุทิตาสักการะและมุทิตาจิตต่อผู้สร้างความดีในโลกธาตุ ทั้งกาลอดีตทั้งกาลปัจจุบันทั้งกาลอนาคตทั้งหมดทั้งปวง ข้าพเจ้า ขออนุโมทนาในส่วนบุญของท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอมุทิตาในบุญกุศลของท่านทั้งหลายข้าพเจ้าขอสรรเสริญคุณในการสร้างกุศลของท่านทั้งหลาย และขอให้ข้าพเจ้าและท่าน ได้มีเหตุแห่งบุญสัมพันธ์เกื้อกูลกันด้วยกระแสบุญนั้นให้เราได้เป็นเพื่อนสหธรรมิกในการสร้างบุญกุศลเกื้อกูลพระศาสนาจนต่ออายุพระศาสนาครบ 5,000 พระวัสสา 5,000 ปี ครบถ้วนในมหาเจตนานี้จึงประกาศไว้ด้วยเสียงแห่งคฤหัสถ์ประกาศธรรมประกาศไปในไตรโลกธาตุ บุญใดข้าพเจ้าประกาศ ขอผู้มีบุญสัมพันธ์และต้นบุญมหาทานบารมีที่ได้ยินเสียงธรรมนี้อยู่ไม่ว่าอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม จงประสิทธิผลให้ท่านได้มีโอกาสได้ร่วมในบุญกุศลนี้จนสำเร็จจนสำเร็จจนสำเร็จทั้งสิ้น จะเป็นบุญใดที่เกื้อกูลพระศาสนา ให้เกิดเป็นศีลก็ดีเกิดเป็นสมาธิก็ดีเกิดเป็นปัญญาก็ดีเกิดเป็นหนังสือธรรมะเกิดเป็นวาระในการทำบุญตักบาตรเกิดเป็นพระป่าเกิดเป็นมหากฐินเกิดเป็นมหาสังฆทานเกิดเป็นบุญสงเคราะห์ใดๆต่อผู้ยากผู้ไร้ ขอบุญทั้งหลายเหล่านั้นจงปรากฏเกิดแด่ท่านต้นบุญให้ได้มามีส่วนร่วมบุญจนสำเร็จจนสำเร็จจนสำเร็จ บุญอันเป็นพิเศษทั้งหลายจงนำส่งสู่ภพภูมิทั้งหมดทั้งปวงเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าของกายสังขารเจ้าการบัญชีเจ้าบุญในคุณ ผู้ใดที่มีจิตผูกพยาบาทอาฆาตแก่ข้าพเจ้ามาทุกภพทุกชาติด้วยอำนาจบุญนี้ขอท่านจงมาอนุโมทนาในบุญกุศลและเกิดเป็นอโหสิกรรมเกิดเป็นโมฆะกรรมเกิดเป็นวิมุตติกรรมต่อกันโดยบริบูรณ์ทั้งสิ้นแม้กรรมใดใครทำกับข้าพเจ้าไว้ จะด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ดีทั้งในภพชาติใดๆก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีรับรู้ก็ดีไม่รับรู้ก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีตัวข้าพเจ้านี้ ขอยกอโหสิกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นขอโมฆะกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นขอวิมุตติกรรมหลุดพ้นจากกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นต่อกันและกันเกิดเป็นมหาอภัยทานอันประเสริฐยกถวายพุทธเจ้าทุกพระองค์ยกถวายพระธรรมเจ้าทุกพระธรรมขันธ์ยกถวายพระสังฆเจ้าทุกรูปทุกนาม เป็นมหาอภัยทานอันสูงค่าประสิทธิสว่างไสวในไตรโลกธาตุด้วยกระแสบุญบารมีนี้ จงประกาศไปเป็นการสิ้นสุดการส่งผลแห่งฝั่งมิจฉาทิฏฐิเกิดเป็นกระแสแห่งสัมมาทิฏฐิเพียงเท่านั้น ผู้ใดเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมกับข้าพเจ้ามา ด้วยอำนาจบุญนี้จงปรากฏเกิดให้การเชื่อมโยงเราจงมาพบกันด้วยกระแสบุญและเกิดปิติโมทนาบุญซึ่งกันและกัน ผู้ใดที่ไม่ใช่แล้วไซขอกระแสบุญนี้จงกลับจิตกลับใจเขาให้เกิดเป็นสัมมาทิฏฐิคลายมิจฉาทิฏฐิเร็วพลัน ด้วยอำนาจและตบะเดชะของบุญทั้งหลายนั้นทุกประการด้วยเถิดพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังมหาอธิฐามิตั้งจิตบูชาพระครับ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามิด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริ6ประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่งจงเกิดเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรม ธรรมใดอันพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทรงเป็นทรงปฏิบัติทรงบรรลุข้าพเจ้าขอรู้ ขอเห็นขอเป็นขอปฏิบัติขอบรรลุซึ่งธรรมนั้นทุกประการ นับแต่บัดนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุครับ บริบูรณ์ทั้งสิ้นนะครับวันนี้ ถ้าคุณสังเกตดูให้ดีวันนี้ก็ไม่ต้องใช้ตำราอะไรนะ จริงๆแล้วบทสวดมนต์ทั้งหลายมันอยู่ในสภาวะจิตอยู่แล้ว แต่ทุกครั้งที่ผมเปิดเล่มใดๆนะเพราะผมอยากให้คนที่เขาเป็นต้นบุญกุศลนะเขาได้บุญส่วนนั้น หลักการของผมมีเท่านั้นจริงๆนะคุณ เพราะว่าในชีวิตที่ก่อเกิดมาในจนปัจจุบันชาตินี้ครับ เมื่อเราถอดรหัสธรรมนี้ได้นะ รู้แล้วเวลาเต็มที่มันไม่เกิน100 ปีหรอก และอยู่ถึง100 ปีจะมีธาตุขันธ์สังขารพอไหวไปสร้างบุญกุศลหรือเปล่า นั่นแหละคือเรื่องสำคัญยิ่งๆนะ คุณทั้งหลายครับ การมาพบกันของพวกเราจึงไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ มันไม่ใช่ระดับหยาบแน่ และไม่ใช่แค่ระดับศรัทธาแน่ แต่มันต้องเป็นระดับละเอียดประณีตและเป็นระดับตื่นรู้ครับ จึงเป็นบุญกุศลให้เราได้มาเจอกันณเวลานี้